เนี่ยสวัสดีครับผมวันนี้มาชมนก ครับ ชมนกที่บ้าน แต่ละตัวแต่ละตัวอ่ะ เริ่มจากตัวเมียนี่ก่อน ดูตัวเมียเนี่ย ตัวเมีย ตัวหนึ่ง ดูครับ ดูครับดูครับ เบียวนกใหม่ นี่ครับตัวเมีย นี่ก็ตัวผู้ นกที่บ้านนั่นแหละ นี่เป็นตัวผู้ หน้าขาวยังร้องอยู่เลย แล้วเนี่ยก็ นกเขา แขก มีสองตัว ตัวเมียทั้งคู่เลย <coughs> นี่นกเฉลย เปียวโอ้ สวยป่ะลาย นกเฉลย เฉลยหน้าขาวนั่นแหละ ลายสวยไหมครับ อันนี้ มีอีกตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง ไอ้นี่ที่เฉลยบอกว่าบินมาติดเลยแบบ ไม่ได้ยินเสียง ตัวเนี้ย อันเนี้ย ตื่นนกไม้ เนี่ยก็เหมือนกันนกไม้ตื่น แต่ลายสลับไอ้นี่มันสวยนะ โอเคนักข่าวลองเดี๋ยวไปดูนักข่าวดิ เนี่ยเฉลยนะขาว ตัวนี้สองกุกเสียงใหญ่ แต่แน่ๆสองกุก ไหนวะ เดี๋ยวเอาลงมาก่อนก็ได้ เนี่ยเอาลงมาแล้ว ตัวนี้สองกุก ไอตัว คลิปที่ผมได้หน้าขาวมาใหม่ๆไปยืมพี่ชายมาคลิปแรกนี่แหละ สองกุก เสียงใหญ่ แล้วก็ อย่างหนึ่ง อุ้นบอกว่า มันจะโยน3ถึง3แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะได้ยินแต่2ถึง3หรือเปล่าไม่รู้ มีคนคนหนึ่งต่ออยู่ข้างผมก็บอกว่า สามกุก ว่าบินออกมาจากเขาแล้วก็มาติดที่ผม ผมไม่รู้ผมได้ยินแต่สอง แต่มันยังไม่เชื่องดีก็ไม่รู้นะถ้ามันเชื่องดี มันโยนถึงสามหรือเปล่าไม่รู้ ลายสวย ลายสวยกับเพื่อนเนี่ยตัวนี้ตัวเดียว ตัวมันใหญ่ด้วยแล้วก็ แก้มมันอะแบบ เหมือนแบบหูช้างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แก้มนวลๆน่ะ ตัวนี้ชอบที่สุดอะ ครับสร้อยคอก็ งามกัน พอสมควร โอเค เดี๋ยวไปชมต่อตัวต่อไป เนี่ยนาขาว เคยเห็นอยู่แล้วนาขาวอะ ในคลิปอะ เนี่ยนาขาวแล้วไปชมตัวอื่นต่อไป นาขาวก็เห็นอยู่แล้วตอนต่อ เนี่ยก็ตัวนึง นกเฉลยเหมือนกัน เดี๋ยว แล้วกลางคืนก็คลุมผ้าแล้วกลางวันผมไม่ได้คลุมเพราะว่า เอาไปดูนกต่อผมนกต่อเก่าอ่ะ ที่ผมจับคู่ไว้ นกต่อผม ตัวนี้ใช้มา2 ปีแล้วก็เลย ให้มันมาอยู่กับตัวเมียเลย ใครๆก็ขอลูกมาอยู่ อยากได้ลูกมันแบ่งให้มั่งอะไรให้มั่ง ตอนที่ใช้มันเนี่ยต่อมันอยู่ไม่ได้ทำ YouTube ไม่ได้ลง YouTube ไง เนี่ยแต่ว่ามี2คลิปอีกคลิปที่อะไรนะต่อบนกำแพง กับบน ไอเนี่ย แล้วเขาเรียกว่าอะไรผ้าแฉลมอ่ะ มี2คลิป ตั้งแต่นั้นเริ่มทำ แล้วก็มันก็เข้าคู่ไปแล้วก็ ไปเอาหน้าขาวมา แล้วยังมีอีกตัวหนึ่ง อีกพวกขอ ไปยืมต่อ แต่นานแล้วเอาไป ก็ขอต่อครับ อันเนี้ยตัวที่ มันใช้มานานสองกุกซึ่งใหญ่นะ ซึ่งยังแบบยังใหญ่เลย มันพัดคนไว้ขึ้นยังไม่สุด เนี่ย ไข่สองใบนะไข่ใหญ่ไปเลยตัวเมียนี่ไข่ใหญ่ ลูกมันเคยได้แล้วขอกหนึ่ง ตัวเมียก็เชื่อง จับยกดูขายดูอะไรได้ นกป่าเหมือนกันนั่นแหละนกป่าทั้งคู่เนี่ย ไม่ใช่นกผสมแล้วนกป่าทั้งคู่ ครับแต่ว่าตัวเมียมันเชื่อง มันอยู่กับผมมาปี2 ปีจนกว่าผมจะได้ไอ้เนี่ยจับคู่อ่ะ ก็เลยมันเชื่อง แค่นี้ครับสวัสดีครับถ้ายังไงก็คอมเมนต์มาด้วยครับผม ครับ วันนี้ไม่ได้ต่อ2 วันแล้วไม่ว่างไม่ได้ไปต่อ ครับ พรุ่งนี้หรือว่าอะไรหรือค่อยไปต่อครับสวัสดีครับ ไปเจอในคลิปหน้าครับผม